ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น E36 ปี 1996 ครับ เครื่อง M43 1800 cc เครื่องดีสตาร์ทติดง่าย ความร้อนไม่มีปัญหาขับทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกติเปลี่ยนครบ บอดี้สวยไม่เคยชนไม่มีผุสีเทาสภาพ 80% ชุดแต่งรอบคันกันชนหน้าทรง M3 สเกิร์ตลิ้นกันชนหลังทรง M3 กระจังหน้า Big Nose จมูกคาร์บอนแท้ คิ้วไฟหน้าคาร์บอนแท้ ล้อแม็ก HRE 18 ยางใหม่ปี 22 ดอกหนา ไฟ smoke รอบคัน พักท้ายสแตนเลสใบใหญ่ ภายใน Alcantara สภาพสวย คอนโซลหุ้ม Alcantara ทั้งหมด แอร์หนาวกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน ไฟติดครบทุกดวง เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่ชลบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็น E46 ปี 2006 ครับ ปี 2006 นี้เจ้าของระบุไว้ว่าเป็นปีจดทะเบียนนะครับ เครื่องเดิม N42 ไม่มีปัญหาความร้อน ของเหลวเปลี่ยนตามระยะ เกียร์ออโต้ 4 สปีดสมบูรณ์ ไม่เคยติดแก๊ส สีดำสวยเงางาม บอดี้เดิม ไฟยกแท้ ไฟตัดหมอก ไฟท้ายขาวแดง ภายในสวยเบาะหนังเดิม เบาะสีครีมสลับลายไม้ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ กุญแจรีโมท 2 ชุด แอร์แบ็ก 8 ใบ แอร์เย็นเพลงเพราะ ช่วงล่างแน่นไม่ดัง ล้อแม็กลายเบตันขอบ 18 ยางโยโกฮาม่า ภาษีกุมภาปี 66 นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่สายไหมกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GLS คันนี้เป็นปี 2012 ครับ เครื่องเบนซินเกียร์ธรรมดานะครับ ติดแก๊สมาครับ เลขไมล์ 278,000 กิโล ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งนะครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้เป็นปี 2020 ครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 52,000 กว่ากิโลนะครับ ภาษีหมดพฤศจิกาปี 24 ปีหน้าครับ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่สาขาศรีนครินทร์ครับคันนี้ รถที่นี่เป็นรถแท้เดิมทุกคันนะครับผ่านการตรวจสภาพ 175 จุด พร้อมกับปรับสภาพให้รถอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งาน รถรับประกันสูงสุด 2 ปีเต็มครับ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน การันตีคืนเงินภายใน 5 วัน มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่านดูตามรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Isuzu D-Max Cab 4 คันนี้เป็นปี 2003 ครับ วางเครื่องเจมานะครับคันนี้ เกียร์อัตโนมัติ ใช้ 2 ระบบเบนซินและแก๊ส LPG เครื่องเกียร์ปกติความร้อนดี หน้าเดิมหลังเดิมสีสวยสภาพพร้อมใช้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Isuzu TFR 2.5 Cab Power คันนี้เป็นปี 1993 ครับ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา บอดี้เดิมบางสีสวยมีริ้วรอยบ้าง ภายในสวยแอร์เย็น เครื่องเกียร์ดีคัสซีสวย พวงมาลัย power ยางดีภาษีปี 67 เล่มทะเบียนพร้อมโอน รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว